ครับ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คนประกามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยและก็ร้อยเอ็ดครับผม ไม่ได้เจอกันนานครับ เนื่องจากบางวันก็ออกงานรถแห่ครับ บางวันก็ไปซื้อของอะไรตอนเช้าครับ ก็เลยยุ่งยากนิดนึงครับ ช่วงนี้ก็รถเข้าเยอะครับ ทั้ง รถแบบตามสภาพ แล้วก็รถที่พร้อมใช้งาน ช่วงนี้ราคาถูกแล้วก็พอฟังครับ อ่า เอฟ ซี หลายท่านโทรมาหาบอกไปรับไปส่งไปอ่าซื้อรถให้หน่อย ไปรับรถมาทำหน่อย อย่างงู้นอย่างนี้ตามคำอธิบายครับ ก็คือ ชนหนักชนเบาเราซ่อมได้ครับ อะไรเรามีทั้งเชียงกงแล้วก็ใหม่ครับ แล้วก็หลายๆท่านครับที่กำลังงงๆอยู่ว่ารถตามสภาพแบบไหน แล้วก็รถที่พร้อมใช้งานเป็นแบบไหน ก็คือ อธิบายแล้วก็วันนี้ก็จะไปอยู่สองถึงห้าคัน แต่ว่าสองคันก็คือพร้อมส่งวันนี้ครับ เดี๋ยวรถรับส่งมาสักครู่ครับพี่ อ่า ตัวนี้มาเข้าเรื่องเลยก็คือตัวนี้ส่งอยู่ที่ ชลบุรีครับ เป็นมีโอครับมีโอ สีม่วงครับอย่างเงี้ย สีม่วงแท้แน่นอนแต่ก่อนก็ใครล่ะเป็นพรีเซนเตอร์พี่ แบงค์วงแคทบอกหรือพี่เสกโลโซพี่แบงค์เนาะ เนี่ยโอเค ตอนนี้กำลัง หวนกระแสกลับมาเล่นใหม่ครับสำหรับนักสะสมอย่างเช่นล้อแม็กหรือว่ามีโอครับสีพื้นเดียว อย่างนี้ฮะสีม่วงหมดเลย แดงหมดเลยดำหมดเลยเขียวหมดเลยประมาณนี้ก็คือสีพื้นเดียวนะ ของมีโอตัวเก่าคราวนี้พี่ชายเหมือนเป็นช่างครับ เป็นช่างหรือว่าเป็นร้านซ่อมนี่แหละขอตามสภาพไปวิวเอง คันนี้ก็ไม่แพงไม่โกหกออกสื่อออกอากาศไปเลยครับห้าพันห้าครับ หนำซ้ำไม่พอจัดส่งฟรีครับ เหมือนกับได้รถฟรีไปเลยในตัวนะฮะสำหรับพี่ชายครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นของพี่ชายอยู่ที่แพรกษาครับเนี่ย แพรกษาสมุทรปราการใช่ไหมหรือสมุทรสาคร จำไม่ได้สองจังหวัดนี้ผมจะจำผิดจำถูกครับสมุทรปราการสมุทรสาครครับ ซึ่งพี่ชายแต่ก่อนบอกให้ผมเช็คอยู่สามคันครับหนึ่งสองสามครับ ให้เช็คติดสามคัน ให้พร้อมใช้งานสามคันครับ ก็เลยตัดสินใจครับผม ตัดสินใจสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่า ติดไหมบางคนบอกว่าเห็นสีแดงๆเหมือนสนิมขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ธรรมดาครับรถบ้านนอกครับ ไม่ใช่อ่าแต่งสวยซิ่งหรือจอดเหมือนกับรถภาคกลางหรือที่อื่นนะบ้านผมจะเป็นบ้านอ่าถนนแดงดินแดงครับเป็นบ้านนอกครับ อันนี้ก็โอเคเพิ่งมีทางลาดยางกับเขาปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ตัวนี้เป็นของพี่ชายครับที่อยู่แพร่กษาคันนี้ไม่ต้องเช็คเพราะว่าเขาจะไปเช็คเองนะมีโอเดิมอ่าตัวนี้ให้เช็คติดครับผมแล้วก็ให้พร้อมใช้ระดับหนึ่งครับผม ตัวนี้โอเคติดครับ นี่โอเคมาแล้วรถรับส่ง มาแล้วนะฮะ เราจะได้โอ้โหตูดดำไปเลยครับตัวนี้น่าจะรถซิ่งครับผม อ่า ตัวนี้รถรับส่งมาแล้วเป็นของมีโอครับ มารับสองคันนะพี่วันนี้กี่คัน ลงที่ไหนบ้างชลบุรี ชลบุรีแล้วก็แพรกษา อ่ะโอเคขึ้นได้เลยครับนี่ พอดีทำคลิปพอดีครับนี่รถมาแล้วพี่ชายเรามาแล้วครับเออสบายใจ ครับจัดส่งมีโอ ชลบุรีอำเภอเมือง จัดส่ง โซนิก อยู่ที่แพร่กษา สมุทรปราการ ครับแล้วก็ที่เหลือ มาฟังคลิปที่เหลือครับ คำว่าที่เหลือคือสามคัน ตัวนี้ก็เป็นตัวนิวครับตัวนิวตัวนี้เป็นท้ายแหลม รถทุกคันจะมีเล่มชุดโอนเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงว่ารถผีซีดีเถื่อนนะฮะเราซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็มีเอกสารครบอย่างคันนี้พร้อมส่งก็โอเคมีให้เรียบร้อย มีโอมีให้เรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วงครับมาฟังเสียงคันที่สองครับโซนิก ตัวนี้ก็เงียบครับแต่ว่าควันครับ ขึ้นได้เลยครับ สองคันเลย ตัวนี้เดินนิ่ง เงียบครับเดินนิ่งเงียบแต่ควัน ท่านไหนสนใจจัดไปครับหมื่นหนึ่งแถมเสื้อสูบเบิกใหม่หนึ่งกล่องครับผมนี่ไปประกอบเองที่บ้านได้เลย ครับผมหนึ่งหมื่นบาทครับสำหรับโซนิกตัวนิวท้ายแหลมนะฮะติดง่ายเครื่องเดินนิ่งครับถามว่าแค่นี้ขี่ได้ไหมได้แต่ว่าจะมีควันนิดนึงครับติดง่ายครับ เดินนิ่งครับ ตัวนี้ตัวใหม่จริงแต่ว่าควันตัวนี้ที่ขายไปให้พี่ชายครับผมตัวเก่าจริงครับสีอาจจะดูซีดไปไปแต่ว่าเครื่องดีครับ โอเคถ้าขาดเหลือตัวไหนพี่ชายก็ค่อยทักมาแล้วกันนะฮะก็ขายไปแล้วแล้วก็เช็คระดับอีกระดับหนึ่งครับผมมาจัดไป ตัวนี้เป็นคันที่สามครับคันที่สามเป็นของโซนิกครับ โซนิกที่เราเช็คอยู่สามคัน คันน้ำเงิน คันตัวนี้แล้วตัวนี้คันแดงครับผม มาถ้าไม่ชอบบอกครับถ้าไม่ชอบก็ว่ากันไปหรือจะไปทำวิบากก็ว่ากันไปครับ ตัวนี้ก็นิ่งเดินเบาได้นิ่ง ครับ จะไปแต่งซิ่งหรือแต่งวิบากก็ว่ากันไปนะอันนี้มีเล่มชุดโอนครบครับผม แล้วก็อีกคันนี้ยังไม่คุยนี่มาดู ตัวนี้เป็นฟีโน่เกแยกครับเนี่ยเนี่ยเพิ่งได้มาเหมือนกันครับ ติดได้ขี่ได้ตัวนี้เป็นเกแยกครับถ้าใครสนใจจัดไปตามสภาพตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เดี๋ยวถ้าให้เช็คอ่าเปลี่ยนบางคนถลอกเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยเปลี่ยนล้อแม็ก หรือใส่อะไรก็ว่ากันไปครับผมก็อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับเนี่ย สภาพนี้ตอนนี้แปดพันห้าร้อยเอาไปเลย ครับขึ้นเลยเลยพี่ โซนิกหนึ่งสองสามจบไปแล้วอันนั้นไปแล้วปุ๊บตัวนี้เป็นเวฟร้อยครับเวฟร้อยก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวจัดส่งอยู่ทางน่าจะ อยุธยา หรือจะทางเข้าละเอียดจำไม่ได้ครับน่าจะที่ไหนบางปะอิน อยุธยามั้งนี่นะประมาณนี้นะฮะ ครับซึ่งเป็นรถเมื่อเช้าที่ลูกค้าขี่มาขายให้ ก็เลยซื้อไว้ครับมีเล่มครับคันนี้มีเล่มพร้อมชุดโอนแล้วก็ป้ายใหม่ด้วยนะ ป้ายทะเบียนใหม่เลยเดี๋ยวจะเราจะจะส่งให้แกจะเอาอยู่ประมาณสามคันนะฮะของป้าป๋าครับ เนี่ยติดครับ คันนี้ติดง่ายครับ โอเค โซนิกไปแล้วฟีโน่ทำแล้วเหลือของพี่ชายครับที่อัศมิงลิสซิ่งนะฮะมาดูทรงอ่ะไปดูด้านข้าง แต่ก่อนคันนี้ทำเสร็จไปแล้วก็พี่ชายอยากได้ทรงถ้อยเสียสูงครับด้านสูงขึ้นอีกหน่อยนึงครับแต่ก่อนก็อยู่ประมาณนอนๆ ครับแกอยากให้ถ้อยเสียใหม่ยกขึ้นก็ทำให้แล้วพี่เหลืออย่างเดียวพี่ชายอยากได้โช้คหน้าหัวกลับ upside down นะฮะ เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ที่เรายังไม่ส่งหรือว่ายังไม่อ่าทำคลิปหนึ่งผมยุ่งออกงานรถแห่ครับสองอ่าทำคลิป เรื่องต่างๆเราจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับทั้งส่งลูกไปโรงเรียนครับ ตัวนี้เราเลย test ในการติดง่าย อ่าขี่ดีไหมอะไรประมาณนี้พี่อันนี้คือจากใจวุฒิชัยอะไรกับเลขครับผมเนี่ยมาฟังครับพี่ ติดครับ เนี่ยติดครับ ทีเดียวติด ทำใหม่ๆตอนนั้นก็ติดยากนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเรา up ซีซีขึ้นครับลูกใหญ่แล้วก็หัวฉีดครับ หลายๆอย่างครับทั้งปั๊มตรงปั๊มติ๊กทีแรกว่าจะใส่ปั๊มติ๊กนอกเราก็เลยทำเป็นปั๊มติ๊กใหญ่ ใต้ถังไปเลยนะฮะติดง่ายดีครับ เดี๋ยวรอโช้คได้อย่างเดียวพี่เดี๋ยวส่งให้ประมาณไม่น่าเกินอาทิตย์ เหลือแค่โช้คหน้าอย่างเดียวครับ คันนี้ที่จริงจะไม่ทำคลิปง่าย จะทำพร้อม อาร์ สิบห้า ครับ อาร์ สิบห้า วันนี้ติดสติ๊กเกอร์เสร็จครับ จากป้าป๋าอยู่ที่จังหวัดแพร่หรือเชียงราย เดี๋ยวถ้าเสร็จผมจะทำคลิปทั้งสองคันใส่กันเรื่องติดง่ายไหม หรืออ่าตัวไหนจะเดินนิ่งกว่านะฮะสองคัน ฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วก็อะไรเหมือนเดิม เรื่องอะไรก็สามารถสั่งได้ครับ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ายุ่งอะไรนักหนาครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปตอนเช้านะฮะ อะไรหลายๆคันก็สามารถสั่งได้ฮะมานี่ โช้คหน้าเยอะครับผมดามโครงเบาะสีเดี๋ยวเบาะสีเราเปลี่ยนให้อยู่ครับพี่อัศมีลิสซิ่งนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ครับกับล้อสิบเจ็ด สิบเก้าสเปคพี่อีกได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคอันนี้เรื่องจัดส่งครับเป็นหน้าที่ของ พี่ชายหรือว่าอาบังนะฮะ ตัวนี้มาจากไหนพี่ มาจากไหนเดี๋ยวไปเอาตัวไหนมา
อันนี้มาจากสุรินทร์เลย
ตัวนี้สุรินทร์
ใช่
ไปส่งที่ไหนอีกคันนี้
เข้ากรุงเทพหมดเลยครับ
ตัวนี้มาจากสุรินทร์ส่งกรุงเทพตัวนี้ส่งแพร่กษา ตัวนี้ส่งชลบุรีอำเภอเมืองนะพี่เนาะจะไปส่งเองหรือว่าต้องส่งต่ออีกทอดหนึ่ง
อ่าไปส่งเองครับ
ส่งเองเลย
ใช่
ทั้งสองเลย
ใช่
โอเคฝากด้วยพี่นะตัวนี้แพรกษาครับเดี๋ยวเรามีอะไรแถมให้สำหรับพี่ชายครับอยู่ที่แพรกษาแล้วก็มีโออยู่ที่ชลบุรีครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อนครับเราจะได้จัดส่งรถครับผมแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะครับผมร้านไม่เล็กไม่ใหญ่ครับก็ขายทุกวันนะฮะมาโอเคครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ